สนธิจับมือจตุพรระเบิดไฮโดรเจนการเมืองไทยสู่การเปลี่ยนแปลงชาติครั้งใหญ่เมื่อสนธิลิ้มทองกุลกับจตุพรพรหมพันธ์จับมือกันขับเคลื่อนขบวนการการเมืองภาคประชาชนทวงความถูกต้องให้แก่คนไทยการจับมือครั้งประวัติศาสตร์นี้เป็นสัญญาณชัดเจนว่าขบวนการการเมืองภาคประชาชนจะไม่ตกเป็นเครื่องมือหรือตกอยู่ใต้อำนาจของกลุ่มทุนใดๆอีกต่อไปจะไม่แตกออกเป็นกลุ่มก๊กอีกต่อไปเมื่ออำนาจประชาชนพลิกขึ้นมาเป็นด้านหลักของความขัดแย้งหลักเมื่อนั้นประเทศไทยก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นประเทศไทยใหม่ที่เกิดความพร้อมสูงสุดในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตนั่นคือสร้างระบอบการเมืองประชาธิปไตยประชาชนที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่เข้มแข็งและยั่งยืนยืนหยัดขับเคลื่อนตัวเองไปสู่อนาคตอย่างเป็นตัวของตัวเองสร้างความเจริญรุ่งเรืองอย่างรอบด้านประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้าอย่างแท้จริงซึ่งจะเป็นไปได้ก็ต้องปูพื้นใหม่ให้แก่ระบบการเมืองที่มีอำนาจประชาชนเป็นอำนาจกำหนดให้กลไกอำนาจรัฐทุกภาคส่วนดำเนินการไปในทิศทางที่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกมิติอันเป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศชาติอย่างรอบด้านถาวรสามารถก้าวข้ามอุปสรรคขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของสังคมไทยที่กำลังเป็นอยู่ได้อย่างเป็นจริงสามารถพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยได้สำเร็จจับทางจีนสันติตั้งรพีภากรระเบิดไฮโดรเจนการเมืองไทย เมื่อบ่ายวันที่ 25 พฤษภาคมที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระเบิดไฮโดรเจนทางการเมืองระเบิดขึ้นเหนือฟ้าเมืองไทยเมื่อสนธิลิ้มทองกุลกับจตุพรพรหมพันธ์จับมือกันขับเคลื่อนขบวนการการเมืองภาคประชาชนทวงความถูกต้องให้แก่คนไทยการจับมือครั้งประวัติศาสตร์นี้เป็นสัญญาณชัดเจนว่าขบวนการการเมืองภาคประชาชนจะไม่ตกเป็นเครื่องมือหรือตกอยู่ใต้อำนาจของกลุ่มทุนใดๆอีกต่อไป จะไม่แตกออกเป็นกลุ่มก๊กอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเป้าหมายใหญ่อยู่ที่ผนึกกำลังประชาชนทั้งประเทศจัดตั้งกันขึ้นมาเป็นอำนาจกำหนดการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตที่สดใสควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนของสังคมโลกในยุคจีนนำนั่นคือสร้างระบอบการเมืองประชาธิปไตยประชาชนที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่เข้มแข็งและยั่งยืนยืนหยัดขับเคลื่อนตัวเองไปสู่อนาคตอย่างเป็นตัวของตัวเองสร้างความเจริญรุ่งเรืองอย่างรอบด้านและยั่งยืนประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้าอย่างแท้จริงซึ่งจะเป็นไปได้ก็ต้องปูพื้นใหม่ให้แก่ระบบการเมืองที่มีอำนาจประชาชนเป็นอำนาจกำหนดให้กลไกอำนาจรัฐทุกภาคส่วนดำเนินการไปในทิศทางที่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกมิติและอย่างยั่งยืนอันเป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศชาติอย่างรอบด้านถาวรสามารถก้าวข้ามอุปสรรคขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของสังคมไทยที่กำลังเป็นอยู่ได้อย่างเป็นจริง อีกนัยหนึ่ง สามารถพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยได้สำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของประเทศไทยในรอบ100 ปี ซึ่งจะดำเนินไปได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็ว ในบริบทของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหลักที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของสังคมไทยณวันนี้ การสร้างอำนาจของขบวนการการเมืองภาคประชาชน ให้เป็นอำนาจกำหนดใหม่เหนืออำนาจการเมืองอื่นๆ ที่เป็นอำนาจกำหนดเก่า จึงเป็นภารกิจพื้นฐานที่เป็นใจกลางของการขับเคลื่อนนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เมื่อใดที่อำนาจประชาชนพลิกขึ้นมาเป็นด้านหลักของความขัดแย้งหลัก เมื่อนั้นประเทศไทยก็จะแปลเปลี่ยนไปเป็นประเทศไทยใหม่ ที่เกิดความพร้อมสูงสุดในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืน สรุปคือการจับมือของคุณสนธิลิ้มทองกุลกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ครั้งนี้ คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทย และเมื่อมองในมุมมองของวิวัฒนาการประวัติศาสตร์แห่งมวลมนุษยชาติ นี่คือความก้าวหน้าครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการปฏิวัติสำคัญสำคัญของโลกในอดีตที่ผ่านมา ไขคำจีน ชิงต้าน ระเบิดไฮโดรเจน